ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Honda นะครับ นี่เลยห้องเครื่องดูโล่งๆ ตรงนี้เขาทำดีนะ พอยกขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะวางอย่างนี้ได้เลย สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องคาออน วันนี้เรามากับรถแบบลุคผู้บริหารนะครับ นั่นคือ Accord จี เก้า ตัวนี้เป็นสเปค สองจุดศูนย์ E แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นทรงโครเมียมที่ดูมีความเป็นพรีเมียมและหรูหรานะครับ โอบรับกับไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี พร้อมไฟที่มันเป็นแบบช่องๆนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ ส่วน Daytime Running Light มีให้ทุกอย่างครบลงมาด้านล่างนิดนึง ก็จะเป็นในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับ ที่เป็นลายรังผึ้งอย่างสวยเลยดูนี้ดูสวยตัวนี้มันเป็นตัว minor change แล้วนะครับ มาดูด้านบนก็คือด้านข้างของตัวรถเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัว E ถามว่าสังเกตจากอะไรในส่วนของตัวรถถ้าเป็นตัว E กับ อี แอล จะต่างกันง่ายๆ ดูจากตรงนี้ครับ ตัว อี แอล จะมีเลน Honda Lane Watch ก็คือเป็นกล้องนะ แต่ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นอะไรบ้าง เครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า กับกำลังที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ความจุอยู่ที่ สอง ลิตรนะครับ หรือไม่เกิน สองพัน ซีซี ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Honda นะครับ นี่เลยห้องเครื่องดูโล่งๆ โล่งๆ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันจะดีสำหรับเวลาเราถึงเวลาเราต้องมา service หรือ maintenance รถเนี่ยช่างเขาชอบนะครับ ในส่วนของหัวน็อต เม็ดอาร์ค marking และสติกเกอร์เนี่ยยังสวยกริ๊กเลย คันนี้ถือว่าสวยแล้วก็ทางเจ้าของนี่มาให้ด้วย ไม่ค่อยเจอเนาะเนาะตัวค้ำโช้คเนี่ยเออไม่เราไม่ค่อยเจอนะ
ตัวแข่งโรงงานก็
แต่ไม่แน่ใจอะแต่ว่าถามว่าได้แล้วดีไหมดีดีในส่วนว่าเวลาเราเลี้ยวแรงๆเนี่ยตัวถังมันจะไม่บิด และในที่สำคัญก็คือมันเวลาเรา มันจะดูขืนๆหน่อยแต่ว่าโอเค แล้วก็ที่ผมชอบรถไซส์นี้ก็คือ ในส่วนของฝากระโปรงจะมีที่ค้ำโช้คให้จากโรงงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อยางและแม็กกันนิดนึงไปมาดูที่แม็กและยางนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางของมิชลินแม็กเนี่ยก็จะเป็น สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับแม็กลายนี้ก็ดูสวยนะ ดูเป็นบอกว่าเป็น two-tone นะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆใบพัดนะครับ ดูสวยๆเนี่ยผมว่ามันก็สวยดีนะ ไม่ขี้เหร่ด้วยนะครับ แล้วมาดูด้านหลังกันเลย รวบรวบมาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็หลอดไส้ผสมกันนะครับ แอล อี ดี ก็เนี่ยไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไฟถอยเอ่อไฟเลี้ยว ไฟถอยคาดด้วยโครเมียม underline มาเรียบร้อยเลยนะครับ มีโลโก้คำว่า Honda อยู่แล้วตัวนี้นะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น iVTEC และคำว่า Accord ตรงนี้มันจะเป็นที่เขียนว่า Trunk Open พอเปิดมาปุ๊บ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ มาดูที่ ส่วนด้านท้ายเก็บสัมภาระ ตรงนี้ปกติดูเลยกว้างเนาะกว้างมาก แล้วก็พอยกขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้เขาทำดีนะ พอยกขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับ มันจะวางอย่างนี้ได้เลย เออมันก็จะมีเครื่องมือพวกแม่แรงแม่แรงเนี่ยตรงนี้ แล้วก็เครื่องมือเวลาถอดล้อถอดยางนะครับ ถัดมาด้านในเนี่ยตรงนี้แม็กเนี่ยมันเป็นแม็กลายเดียวกับตัวรถเลยไม่ใช่แม็กยางอะไหล่ที่แบบเหมือนใหญ่กว่ายางมอไซค์หน่อยนึง <laughs> เอาเอางี้เรียกว่ายางบิ๊กไบค์ดีกว่าคุณตากล้องนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยให้มา สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็คือสเปคเดียวกันเลย คุณถอดเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เอามาใช้งานได้ปกติ แล้วก็ค่อยเอาไปสลับใส่ แต่อันเนี้ยยางยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารตอนหลังกันดีกว่าปะ มืดไปปะคุณตากล้อง มืดเพราะว่าเขามีม่านม่านหลังนะครับ ม่านหลังตรงนี้ไอ้ม่านด้านข้างให้ แล้วก็มีม่านหลังตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตอนหลัง อ่านี่ดึงลงมานะครับ อันนี้เป็นออโต้มือ
ชอบมืดๆเลยนี่
ชอบมืดมืดสิเพราะว่าเวลาเราวางของไว้ด้านหลังจะได้ไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจของมิจฉาชีพ <laughs> พอมาที่แผงประตูด้านข้างเนี่ยตัวนี้เป็นวัสดุแบบ soft touch ให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ให้ นี่ลายไม้นะครับ น่าจะเป็น piano black เนาะ เหมือนจะเป็น piano black มองไม่ค่อยเห็นนะ ฟิล์มเขาดีดีนะครับ มืดดีดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยกระจกธรรมดาเขาเรียกกระจกไฟฟ้าธรรมดา แล้วก็ที่จับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุ soft touch มีที่วางของเล็กๆน้อยๆและอันนี้พูดได้ เพราะว่ามันคือที่เขี่ยบุหรี่จริงแง่งๆเล็กๆตรงเนี้ยมันคือที่เขี่ยบุหรี่เล็กๆเห็นนะ เนี่ย เนี่ยที่เขี่ยบุหรี่นะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีช่องใส่เอกสารทั้งสองฝั่งแอร์ตอนหลังมีให้แต่แค่ปรับแรงลมด้านนี้เองนะเนี่ยปรับแรงลมเนี่ยไม่มีละ อันนี้ปรับแรงลมเนี่ยเดี๋ยวคุณตากล้องร้อน นะครับเบาะหนังก็โอเค พอเรามานั่งอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ผมเอาแบบว่าสะโพกชิดเบาะ headroom เหลืออยู่จึงเดียวผมก็ต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมพอนั่งอย่างนี้เสร็จปุ๊บถ้าเรานั่งเดินทางไกลๆสิ่งหนึ่งเลยที่เราอยากได้ นั่นคือที่พักแขน ตึ้ง ลดราคาล้านกว่าไม่มีกระดูกงูตึ้ง เนี่ยผมนั่งอย่างนี้ใช่ไหมคุณตากล้องถ้าผมเอาแขนวางไว้ถามว่ามันมันเมื่อยไหมมันคือการในความรู้สึกผมเองนะของผมคนเดียวนะผมรู้สึกว่ามันเมื่อยมันไม่สบายแต่ก็ยังดีที่มีที่วางแก้วมาให้สักหน่อยนึง เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยลาย piano black นะครับแต่ถามกลับนะครับคุณผู้ชมคุณตากล้องผมนั่งเงี้ยถ้าผมจะนั่งให้มันได้สบายจริงๆนะแล้วผมทิ้งแขนอย่างนี้ได้เลยนะนั่นคือผมต้องนั่งอย่างเงี้ย คือมันต้องนั่งลงไปกว่านี้หรือคุณต้องสูงกว่านี้สักนิดนึงอ่ะเนี่ยสักสักกำปั้นหนึ่งอ่ะกำลังสวยนะครับแล้วก็ที่ไฟเปิดปิดตรงนี้ได้ตามมุมเลยนะครับของผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็ที่จับเป็นนี่เลยดึงกลับอัตโนมัติแบบดู slow slow ด้วยนะครับแล้วก็ที่แขวนสูทตัวนี้เปิดได้ด้วยนะนี่ทะลุเวลาลืมของด้านหลังก็เนี่ยอันนี้เปิดได้ มีกุญแจล็อกด้วยนะก็แบบของ ก็ล้านกว่า อันนี้ใหม่มั้งน่าจะใหม่อ่ะไม่ใช่หน้าลำโพงนะครับลำโพง มีด้านหลังให้นะครับประตูตรงแผงประตูไม่มีลำโพงนะลำโพงไปดูอยู่ด้านหลังละนะครับแล้วก็มีม่านหลัง ตรงนี้ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหน้ากันซิว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างกับ Accord นะครับ สองจุดศูนย์ อี
Okay.
ไปดูกันไป พอเรามานั่งดูด้านหน้านะครับสิ่งที่เราเห็นแรกๆคือไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบหก โลนะครับ เออผมก็ปรับเบาะซะสบายสบายเลยคุณตากล้องเมื่อกี้ข้างหลังก็นั่งลำบากแต่จริงๆนะข้างหลังยังนั่งสบายนะเมื่อกี้ผมปรับในนี้พี่กำลังกำลังถอยนะลองนึกสภาพดิหนึ่งหนึ่งกำปั้นเลยแล้วผมเป็นคนที่ขับเกียร์ออโต้แล้วนั่งเบาะเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านเขาตัวสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบสี่แต่ปรับเหมือนคนสูงร้อยแปดสิบห้าปรับพวงมาลัยกันซิหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสอง สาม สี่โอเคตัวนี้ ในส่วนของแผงประตูก่อนเลยก็จะเป็นวัสดุ soft touch นะครับตัดกับสีดำแล้วก็สีครีมเหมือนด้านหลังเลยตัวแผงควบคุมกระจกมี one touch auto ให้หนึ่งบานที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับมีปุ่มตัวพับกระจกแล้วก็ปรับกระจกมองข้างเนี่ยอันนี้พับแบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าให้นะครับมี central lock อยู่ด้านนี้แล้วก็ที่ล็อกกระจกเหมือนกันเลยคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่มีที่เขี่ยบุหรี่เหมือนด้านหลังประตูหลังนะครับในส่วนของด้านขวาเนี่ยก็คือจะมีปุ่ม Econ แล้วก็ตัวปุ่มของป้องกันล้อหลังถลายซึ่งเคยบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมันแต่ Econ เรากดได้ให้มันขึ้นมาเพื่อเน้นความประหยัดนะครับถัดมาขึ้นมาเป็นช่องแอร์ก็จะมีลายไม้ครอบนิดนึงนะครับลำโพงด้านนี้ก็จะมี tweeter ให้มาที่พวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยนี้เป็นลายไม้กับกึ่งหนังให้เป็น multifunction ฝั่งขวามือจะเป็นในส่วนของ Cruise Control ให้นะครับเป็น Gen หนึ่งนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของควบคุมวิทยุโทรออกรับสายแล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะครับแล้วก็มีตัวนี้เช็ค onboard จากจอด้านบนให้นะครับในส่วนของในเรื่องไฟและที่ปัดน้ำฝนเป็นปกติทั่วไปไม่เป็นออโต้ให้นะครับอันนี้เวลาเราปรับจอ onboard ตรงนี้เราจะมาปรับตรงนี้นะคุณตากล้อง นะครับเนี่ยมาปรับตรงนี้ เนี่ยน้ำมันเหลือเท่าไหร่วิ่งได้อีกเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเอ็ดโลค่าเฉลี่ยน้ำมัน สิบจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนี่นี่ทริปปีนี่ภาพรวม โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูจอกลางกันนะคุณตากล้องเนาะ ก็มาดูที่ตัวคอนโซลกลางนะครับตัวนี้จะมีจออยู่สองจอเคยทราบใช่ไหมครับคุณตากล้องว่าเวลาคนเราเปลี่ยนจอเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจอนี้ เขาจะเปลี่ยนจอนี้จอเป็นจอ Android ก็คือเปลี่ยนทั้งกรอบนี้เลยนะอันนี้พูดให้ฟังเพราะว่าบางคนเขาเปลี่ยนจอเป็นจอ Android เลยอันนี้เป็นอะไรอ่ะทำไมมันไม่ขึ้นนี่น่าจะมีปัญหา เพราะว่ามันขึ้นในจอแค่ข้างบนข้างล่างยังไม่ขึ้นอ่ะนี่ขึ้นละ นะครับอันนี้จอล่างจอบนก็เนี่ยใช้สถานะอันเนี้ยจอด้านนี้ จริงๆมันจะคล้ายๆกับพวกของ Civic นะครับแล้วก็มี Emergency Light ในส่วนของตัวนี้เป็นที่ใส่ ซี ดี เปิดปิด ปิด audio นะครับโอเคถัดลงมาด้านล่างเป็นแอร์แบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระพร้อมปุ่ม auto ให้นะครับ ลงมาด้านตรงนี้เป็นช่องใส่โทรศัพท์หรือใส่ของอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เสียบให้เป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของมันก็ชื่อมันก็บอกนะแต่เราจะใช้คำว่าเป็น power outlet นะครับ ตัวนี้เป็น power outlet ให้แล้วก็ตรงนี้เรามา adapt ใส่เป็นพวกเหรียญเศษเหรียญได้นะนะครับ แล้วก็เกียร์เป็น P R N D D สาม แล้วก็ L ฉะนั้นตัวนี้จะมีอยู่แค่สี่เหมือนจะมีแค่สี่ speed นะคุณตากล้องแต่จริงๆมันน่าจะห้านะ แล้วก็ในส่วนของหมวดถอยหลังเนี่ยก็จะมีกล้องอย่างที่ผมแจ้งไว้ให้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ตรงนี้ก็คือตัวม่านหลังไฟฟ้ามีให้นะครับ นี่กุญแจก็เป็น keyless ฉะนั้นก็จะเป็นปุ่มตัว push start ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วเรามาดูเก๊ะกันดีกว่าสิเก๊ะมีอะไรบ้างนะครับ เปิดเก๊ะมาก็จะมี power outlet นะครับ ไว้ชาร์จ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ คือ max แล้ว แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็คือ สิบห้า วัตต์ นี่เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูอันนี้ละสุดท้ายแล้วคุณตากล้องอันดูสุดท้ายละเพราะว่าด้านบนก็ทั่วไปเนี่ยมีกระจกเนี่ยสองฝั่งมีกระจกให้นะครับ แต่ว่าเราไม่มีไฟนะครับ ที่เก็บนะแล้วก็เนี่ยมีแค่นี้นะครับกระจกตัดแสงแบบ manual ให้มาดูอันนี้ดีกว่าผมอยากดูอันนี้คุณตากล้อง ดูอะไรรู้ไหมแท้แดสมุดรับประกันของ Honda Accord นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ที่เราดูก็คือ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบหก โล อันนี้นะครับ เดี๋ยวนี่ดูอันนี้ นี่อันนี้ ลูกค้ารับรถไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบแปด นะครับ
Okay.
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าลูกค้ารับรถไปเข้าศูนย์บ้างไหมเฮ้ยโอเคนะ นี่นี่นี่อันนี้เขานี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะคุณตากล้องเขาเข้าศูนย์ตามเวลาเนี่ยหมื่นสองหมื่นเก้าเห็นไหมไม่เกินสองหมื่นโลก็หมื่นเก้าอันนี้เกินไปนิดนึงอันนี้เกินไปนิดนึงแต่เขาก็ยังเข้าไงตากล้องนึกออกใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้เข้าก็มาเข้าวันนี้ไม่เกินห้าหมื่นไม่เกินห้าหมื่นโลอยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสองโลวันที่สองเดือนสองปีสองสามอันนี้ปีสองสามเหมือนกันอยู่ที่ห้าหมื่นสามก็ใช้ไปแค่ตีไว้ประมาณพันกว่าโลไม่แท้ครับเราไม่ได้กรอใหม่อันนี้ถามว่าให้ดูทำไมอ่ะเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เวลาดูรถเขาอยากได้เห็นสมุดรับประกันยกเว้นของ Toyota ที่มันจะเป็นออนไลน์นะคุณตากล้องเนาะฉะนั้นรถทุกคันอ่ะอย่างที่เห็นหลายๆคลิปที่เราถ่ายกันมาใช่ไหมคุณตากล้องว่าบางคันไม่เคยเข้าศูนย์บริการเลยแต่ไม่มาอย่างเงี้ยเราก็ขายแบบเนี้ยเราก็ไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาถูกไหมครับนั่นคือส่วนของความจริงใจหรือการมีธรรมภิบาลในการขายรถของบริษัทคาร์ออนนะครับสนใจนะครับ Accord ปี สองพันสิบแปด สองจุดศูนย์ อี หน้า Minor Change แล้วนะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ไลน์ แอด แอด คาร์ออน แล้วก็ คิว อาร์ Code มีให้นะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องดาที่ช่วยมาเตรียมเอกสารเต็มรถให้นะครับ ขอบคุณป่าเบิร์ดด้วยนะครับ ที่มาช่วยถ่ายทำให้ถึงแม้ว่าอุปกรณ์เราจะไม่ค่อย work ต้องใช้ handheld นะอันนี้ก็ต้องถ้าภาพไม่สวยผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย แล้วก็ต้องขอโทษทีมงานตัดต่อคุณภาพของเราด้วยที่อุปกรณ์มันไม่พร้อมจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานตัดต่อคุณภาพด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องโก น้องกาโต้ น้องโมนะครับ และปกสวยๆจากน้องโบด้วยนะครับ วันนี้ผมอ๋องคาออนขออนุญาตลาไปทำคลิปต่อไปก่อนนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์มีปัญหาแต่เราก็พยายามทำให้ได้นะครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ยาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บริษัทคาออนนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจมาร่วมงานกับเรานะคะ คิดว่าท่านมีความสามารถในการขายรักในงานบริการนะคะชอบในการขายนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์จากป้ายแดงนะคะ ที่ปรึกษาการขายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะคะ บอกเลยนะคะว่าการันตีรายได้มากกว่า สามแสน บาทแน่นอนนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ ใครมีความสามารถเรียนเชิญเลยค่ะ มาร่วมงานด้วยกันค่ะ